ต้นเพชรนายแพทย์วีระชน
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ค่ายมวยนายแพทย์วีระชนครับ
อยู่ที่
บ้านครับ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุบลครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลย แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมอะไรบ้างครับที่นู่น
ก็เยอะครับ
ก็คือออกพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
18ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
58ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
แล้ววันนี้เราเจอกับลูพีเคยเจอเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลย และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ไม่ครับ
อ๋อเลยไม่รู้ว่าเป็นมวยสไตล์อะไร
ครับ
และอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็ดูกันบนเวทีครับ
ก็ไปเรื่อยๆเนาะคอยดูอาวุธเข้าที่เอา อย่างเรา ตั้งแต่เปิดโควิดมาเราได้ต่อยมวยยัง
ต่อยแล้วครับ
ต่อยที่ไหนวันนั้น
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะใครมาวันนั้น
ประตักทองคำสิ้นเดือน
อ๋อเวทเท่าไหร่
118ครับ
แล้ววันนี้ เวทเท่าไหร่
119
อ๋อไม่มีปัญหานะน้ำหนัก ก็คือมาสอบผ่านแล้ว
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องอุบลราชธานีพิบูลมังสาหารฝากเป็นกำลังใจให้ลูกหลานครับ
เต็มที่นะ แล้วอย่างเราต่อยมวยมารวมๆนี่กี่ไฟต์แล้วทั้งหมด
50ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย